สวัสดีครับ ผมอาจารย์โหม่งครับ วันนี้ก็เรามาพบกันอีกครั้งใน EP ยี่สิบเจ็ด นะครับศัตรูของนกนางแอ่นอันดับที่สาม อันดับสามนะครับตอนนี้นะ ให้เพื่อนๆทายนะครับว่าอันดับสามคืออะไร ติ๊กตอกติ๊กตอก ตุ๊กแกนั่นเองครับ ตัวลายๆนะ ก็ หลายคนคงเคยพบเจอกันมาบ้างแล้ว หรือว่าอยู่ตามบ้านเรือนคนนี่แหละครับ ทีนี้เป็นไงเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับ หลายคนอาจไม่รู้ว่าตุ๊กแกถือเป็นศัตรูตัวร้ายของบ้านนกนางแอ่น นะตุ๊กแกชอบเข้ามาในบ้านนกเพื่ออะไรครับ เพื่อกินไข่นกกับลูกนก ที่ยังไม่โตนั่นเองหรือบางทีตัวโตก็โดนเหมือนกันนะครับ ซึ่งเป็นภัยสำหรับ คนบ้านนกเลย ทีนี้มาเดี๋ยวผมจะ มาดูว่าตุ๊กแกเนี่ย มีประวัติมันเป็นยังไงมันมีรายละเอียดไงครับเริ่มกันเลยนะครับ ตุ๊กแกหรือ gecko หรือ crawling gecko เป็นสกุลหนึ่งของสัตว์เลื้อยคลานครับ ที่พบกันเห็นบ่อยๆก็คือตุ๊กแกบ้านนะครับ ซึ่งเป็นสัตว์เลื้อยคลานชนิดหนึ่ง มีสีสันหลากหลายมาก เช่นน้ำตาลเทาดำฟ้าอ่อน และมี จุดสีแดงอมส้มทั่วตัวดูจากรูปนะครับ สามารถปรับสีได้ตามสภาพแวดล้อมที่อาศัย ดวงตามีสีเขียวขนาดใหญ่ ไม่มีเปลือกตานะครับ ไม่มีเปลือกตาปกปิด ขนาดความยาวของลำตัวเมื่อโตเต็มที่ประมาณสักสามสิบเซนครับ น้ำหนักโดยเฉลี่ยราวหนึ่งขีด ออกหากินในเวลากลางคืน โดยกินแมลงเป็นอาหารหลักครับ และอาจจะกินสัตว์ขนาดเล็กอย่างอื่นเป็นอาหารด้วยเช่น ไข่นกหรือลูกนกนั่นเอง หนูขนาดเล็ก ประเภทสัตว์ฟันแทะก็โดนด้วยนะครับ ที่พบได้ทั่วไปในประเทศไทยนะโดยเฉพาะภาคกลาง ตุ๊กแกจะอาศัยอยู่ทั้งในบริเวณที่ เป็นพื้นที่ที่เป็นป่า และบริเวณบ้านบ้านเรือนของมนุษย์นะครับ ชอบหลบอยู่ตาม มุมมืด นะปราศจากการรบกวน ออกลูกเป็นไข่ มีนิสัยชอบร้องเสียงยังไงครับ ตุ๊กแก่ตุ๊กแกนั่นเองนะเด็กๆก็จะ <laughs> จะกลัวนะ ก่อนผู้ใหญ่ก็จะจะ ไม่อยากให้เด็กไปเที่ยวเล่นเนี่ยก็เลย ใช้เสียงตุ๊กแกได้หลอกเอาผมก็เคยเด็กๆกลัวเหมือนกัน ซึ่ง ตีนตุ๊กแกเนี่ยเพื่อนๆคงเคยเห็นนะครับ สามารถเกาะไต่ผนังได้อย่างเหนียวแน่น เพราะอะไรครับ เดี๋ยวมาดูกัน เพราะมีเซต้า ลักษณะเป็นขนที่มากกว่า หนึ่งพัน เส้นบนฝ่าเท้าตุ๊กแก แต่ละเส้นที่บริเวณปลาย แตกกิ่งก้านสาขาออกไปมากกว่าพันแฉก แต่ละแฉกมีเส้นผ่าศูนย์กลางเพียง สองร้อย นาโนเมตรนะครับ ซึ่งเล็กมาก ตุ๊กแกเป็นสัตว์ที่มีนิสัยดุร้ายชอบกัดกันเอง และมีพฤติกรรมที่กินพวกเดียวกันเองด้วยนะครับ นี่น่ากลัวเหมือนกัน ตุ๊กแกโดยทั่วไปก็รู้กันอยู่ว่าเป็นสัตว์ที่น่าเกลียดนะครับเพื่อนๆมีรูปร่างรูปร่างหน้าตาที่น่าเกลียดประกอบกับอุปนิสัยดุร้าย แต่ก็มีผู้นิยมบางกลุ่มนะครับ ชอบเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงนะ ที่เลี้ยงตุ๊กแกเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ ทีนี้มาเข้าเรื่องอะไรครับว่า ปัญหาที่เกิดจากตุ๊กแกกับคนบ้านนกเนี่ยมีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่ง ตุ๊กแกเข้ามาในบ้านนกเพื่อเพื่ออะไรครับเพื่อนๆมากินไข่แล้วก็ลูกนกนั่นเอง แต่ไม่ใช่กินไข่กับลูกนกนะครับเขาจะกินนกตัว ตัวโตเต็มวัยด้วย เขาจะเข้ามากิน ถ้าไข่ในลักษณะการกินก็คือ ถ้าเป็นตัวตัวไข่เนี่ยเขาก็จะเขมือบไข่ไปหมดเลย หรือว่าถ้าเป็นลูกนกตัวเล็กๆเนี่ยเขาจะกินกลืนกินไปทั้งตัวเลยนะครับ แต่ถ้าดูจากภาพเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาให้ดู คือเขาจะกินถ้าเป็นนกตัวใหญ่เนี่ย ลักษณะเขาจะมีปีกใช่ไหมครับ มีปีกกลางนะ มีกลาง แล้วก็อันนี้เป็นหัว เขาจะกินได้แค่หัว ถ้าดูจากรูปเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นว่านกตัวโตเต็มวัยที่โดนกินนะหัวจะขาดไปนะ ซึ่งปีกมันขวาง ปีกขวางนะครับ ขวางไอ้ ปากเขาเนี่ยไม่สามารถกินได้ทั้งตัวนะครับ ก็กินได้แค่ส่วนหัว ถ้าดูจากรูปก็จะเป็นนก งานที่ถูก กินหัวไปนะครับ มีลักษณะหัวขาด ถ้าเพื่อนๆเข้าไปในบ้านนกนะแล้วสังเกตแล้วนก มีลักษณะตามรูปนะที่ผมให้ดูก็คือนกโตเต็มวัยแล้วหัวขาดนี่ก็คือแน่นอนนะครับ โดนตุ๊กแกกินแน่นอนนะลักษณะจะเป็นตามรูปนะครับ ส่วนถ้าเป็นตัวเล็กก็คือจะไม่เห็นเลย คือเขาจะกินไปทั้งตัวทั้งไข่เนี่ย นะ แต่ไม่ต้องตกใจนะครับ ผมมีวิธีป้องกันเดี๋ยวท้ายคลิปไงผมบอก ข้อที่สองนกนางแอ่นเนี่ย เมื่อที่โดนโดนตุ๊กแกเข้าไปรบกวนบ่อยๆเนี่ยเขาก็จะทำไมครับ ถ้าเป็นคุณทำไง หนีอยู่ไม่ได้ เขาจะหนีออกบ้านจากบ้านนกคุณไป ไปอยู่ที่อื่นนะครับ วันนี้เพื่อนๆก็ลงทุนมาอย่างดีแล้วก็ต้องระวังด้วยนะครับ พวกนี้จะเป็นคือตุ๊กแกเนี่ยสามารถไต่ไปได้ทุกที่เลยเขาจะเข้าไปในบ้านนกคุณแล้วก็ไป ไม่สังเกตหรือไม่ได้ดูให้ดีนะเขาจะหลบตาม ช่องถ้าบ้านนกใครที่ปิดไอ้เขาเรียกท่อระบายอากาศเขาจะหลบเข้าไปข้างในนั้น คอยสังเกตดูด้วยนะครับ แล้วก็จะออกมาตอนคุณออกไปจากบ้านนกเนี่ยคุณสังเกตตามพื้นนะ อย่างที่ผมบอกว่าดูรูป นะถ้านกหัวขาดแน่นอนนะตุ๊กแกเล่นงานแล้ว เนี่ย นะถ้าโดนตุ๊กแกเล่นงานบ่อยๆนก คุณก็จะลดปริมาณลงแล้วเขาก็จะหนีไปอยู่ที่อื่นนะในที่ที่ปลอดภัยนะครับ ต่อมาข้อที่สามเขาจะส่งเสียงรบกวนนะตุ๊กแกตุ๊กแกจะร้องเงี้ย รบกวนทั้งทำไมครับทั้งคนแล้วก็ <laughs> นกนั่นเองเพราะเขาร้องบ่อยๆเลยนกนางแอ่นก็จะตกใจเหมือนกันก็จะหนีไปในที่สุดนะครับนะเพื่อนๆก็ต้อง คอยหมั่นตรวจสอบดูแลคอยฟังเสียงนี่มีฟังเสียงมีตุ๊กแกอยู่ในบ้านนกกันหรือเปล่า นะคอยดูด้วยนะครับ ต่อมาเมื่อเจอตุ๊กแกแล้วไม่ต้องตกใจนะเรามีวิธีป้องกันเอามาดูกันนะครับวิธีป้องกันมีอะไรบ้าง ข้อหนึ่ง ปิดช่องทางเข้าครับ บางคนบางเพื่อน เพื่อนบางท่านเนี่ย อาจจะมีเขาเรียกรอยแตกร้าวของตัวอาคารหรือว่าช่องปิดเนี่ยเราทำไว้ไม่ดีนะ ผมแนะนำว่าเออไปมีตะข่ายหรือตะแกรงปิด ช่องลมระบายอากาศนะกันพวกนี้เข้าไปกันตุ๊กแกกันสัตว์เลื้อยคลานเข้าไป นะต้องตรวจสอบบ้านนกให้ดีว่ามีช่องหรือรอยแตกตรงไหนที่ตุ๊กแกสามารถ ไปมุดเข้าไปได้แล้วก็ซ่อมแซมตรงนั้นนะครับ ข้อสอง เมื่อเจอตุ๊กแกแล้วเนี่ยทำไมครับจะเจออยู่ในบ้านนกนะ อันเนี้ยผมเจอมาแล้วเขาไปกินตุ๊กแกเนี่ยเขาไปกินนก ของผมด้วยในบ้านนกเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อน สมัยยังไม่ครูแอร์เขายังไม่ประดิษฐ์ อุปกรณ์ป้องกันเนี่ยผมเจอมาหมดแหละ ข้อสองนี่คือ ผมใช้แล้วใช้เครื่องมือดักจับตุ๊กแก อ่ะใช้สวิงอะไรอย่างเงี้ยไล่กับ <laughs> ไล่กับครูแอร์ต้อน นะแล้วก็ตะครุบกับสวิงแล้วมัดใส่กระสอบพอดีแถวบ้านผมมีเขตอภัยทานนะครับผมก็เลยเอาไปเขาไปปล่อยที่นู่นแหละครับเขตอภัยทานนะนะ ไปฝากคุณพ่อเลี้ยงไว้ <laughs> ไปปล่อยที่วัดนั่นแหละครับนะ เราไม่ฆ่าตัดสัตว์ชีวิตแล้วปล่อยไปดีกว่าให้เขาไปอยู่ตามธรรมชาติครับ ข้อสามอันเนี้ย ผมลองแล้วนะแต่ว่าที่บ้านผมอาจจะยังไม่ไม่มากพอลองลองดูนะข้อสาม เขาบอกว่าตะไคร้ใบกะเพราปลูกไล่ตุ๊กแกได้พืชบางชนิดเช่นตะไคร้ใบกะเพราอ่ะ เป็นพืชที่มีกลิ่นที่ตุ๊กแกไม่ชอบนะครับอย่างมากเลยการปลูกต้นไม้เหล่านี้ไว้รอบๆบ้านไม่เพียงแต่จะช่วยไล่ตุ๊กแก แต่ยังตกแต่งสวนและมีผักปลอดสารพิษไว้รับประทานกันด้วยเพื่อลองดูกัน ปลูกแถวๆบ้านนกนะครับแต่ของผมปลูกไว้เหมือนกันแล้วมันก็แต่มันก็ยังมีนะมันก็ปีนกันอยู่ อันนั้น ลองได้ครับไม่ไม่เสียหายลองเก็บผักไว้กินด้วย ต่อมาข้อที่สี่อันนี้ง่ายเลยอย่างที่ผมเกริ่นนำไปเมื่อกี้ติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันศัตรูของนกนางแอ่นที่คิดค้นโดยครูแอร์นะครับวันนี้ไม่ได้มาติดภารกิจนะครับ สอนอยู่ คิดค้นโดยครูแอร์นะครับได้รับอนุสิทธิบัตร เป็นวิธีที่สะดวกรวดเร็วและได้ผลดีเยี่ยมอันนี้ ก็คือตั้งแต่ครูแอร์ประดิษฐ์ไอ้เครื่องมืออุปกรณ์ป้องกันเรียก Shockbird เนี่ยแต่มันป้องกันตุ๊กแกได้ด้วยนะครับ ป้องกันศัตรูนกนางแอ่นได้ เกือบทุกชนิดนะฮะนะ ก็เนี่ยได้รับอนุสิทธิบัตรเนี่ยกว่าจะได้ก็สองปีนะครับนะ ติดตั้งง่าย คือมันอย่างนี้ถ้าเพื่อนเจอก่อนถ้าเพื่อนๆเขายังไม่ได้ไม่ได้ติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันศัตรูนกแอ่นเนี่ยเพื่อนเพื่อนเจอในบ้านนกอ่ะก็ใช้สวิงอะไรจับมาก่อน เสร็จปุ๊บเนี่ย ป้องกันระยะยาวคุณต้องมีอุปกรณ์ป้องกันศัตรูของนกแอ่นตัวนี้ช่วยได้เลยครับ มันจะป้องกัน ไม่ให้พวกศัตรูเข้าไปในบ้านคือป้องกันเลย นะจะทำให้ตุ๊กแกไม่สามารถปีนเข้าไปในบ้านได้ เพราะว่าจะรู้สึกสะดุ้งกับไฟฟ้าเบาๆนะดูตามรูปนะ ที่ปล่อยออกมาทำให้หนีไปเอง ไม่ต้องเสียเวลาจับด้วยนะครับ อันนี้ดีมากเลย มันประหยัดเวลาแล้วก็ไม่ต้องไปทำร้ายสัตว์ด้วย ไม่เป็นอันตรายนะครับ ปลอดภัย อุปกรณ์ของครูแอร์เนี่ยมีระบบ ที่ปลอดภัยไม่ทำร้ายสัตว์ให้ตายนะครับ สบายใจได้ แค่ทำให้เขาหนีไป นะแล้วก็บ้านนกของคุณก็จะปลอดภัยด้วย ติดตั้งง่ายไม่เป็นอันตรายนะครับ ผู้หญิงก็สามารถติดตั้งได้นะครับนะ สบายเลย การันตีด้วยอนุสิทธิบัตรนะเพิ่มความมั่นใจให้กับ ผู้ที่สนใจนะครับ บรรดาลูกศิษย์แล้วก็ผู้ที่สนใจทั่วไปนะครับนะ ไม่เหมือนใครด้วยนะ อันนี้เป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวในวงการนกนางแอ่น แล้วก็ กินกระแสไฟฟ้านี่น้อยมากนะประหยัดด้วย ดังนั้นเนี่ยการป้องกันตุ๊กแก ในบ้านนกนางแอ่นไม่ใช่เรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะมันเกี่ยวข้องกับการลงทุนของพวกคุณเนี่ย ทั้งเงินเวลานะครับ แล้วนำปล่อยให้ตุ๊กแกเนี่ยมา ทำลายทรัพย์สินและมีค่าของคุณอ่ะเนี่ยนกนางแอ่นนั่นนะนั่นนะครับ นะ การลงทุนก็จะสูญเปล่านะคุณก็ต้อง ป้องกันให้เขาให้นกแอ่นเขาอยู่สบายนะครับ แล้วเขาจะออกลูกออกหลานให้คุณ นะเต็มบ้านนก นะครับ แล้วก็คุณก็จะมีความสุขกับการทำบ้านนกนั่นเองนะก็เรียนรู้กันไปครับสำหรับใครที่ยังไม่มีนะครับ อุปกรณ์ป้องกันศัตรูของนกนางแอ่นเนี่ยก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะ แล้วก็ วิธีใช้ไม่ยากครับมีคู่มือการใช้ให้ ลูกศิษย์ปัจจุบันนี้ก็โดนตุ๊กแกเข้าไปนะครับ อยู่ต่างจังหวัดนะครับ มีท่านหนึ่งก็โทรมานะ ก็ อาจารย์อาจารย์ทำไงดีตุ๊กแกอยู่ที่บ้านผมบอกว่า ผมกับครูแอร์ก็บอกจับให้ได้ก่อนนะครับ จับหาตัวจับให้ได้ ใช้วิธี สวิงหรือว่าให้คนไปดูแล้วก็จับเขาออกมานะครับ แล้วก็ติดตั้งไอ้ตัวอุปกรณ์ป้องกันเนี่ยตรงบริเวณทางเข้าออก ของบ้านนกนะฮะแล้วก็ สบายเลยครับทีนี้ปลอดภัยแล้วก็ ประหยัดเวลาด้วย แล้วก็สบายใจทั้งเราแล้วก็ศัตรูนกแอ่นก็จะไม่เข้ามารบกวนอีกต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็น คอนเทนต์ดีๆนะ ที่ที่ผมแบบ แวร์ตั้งใจจะมาฝากเพื่อนๆนะแล้วก็ผู้สนใจทั่วไปที่จะทำบ้านนกนะครับ ก็ต้องเรียนรู้ว่า นกแอ่นเนี่ยมีศัตรูอะไรบ้างนะ แต่ไม่ต้องไปตกกลัวไปตกใจนะครับ เราสามารถที่จะป้องกันได้ แล้วก็ สร้างบ้านนกด้วยด้วยเขาเรียกว่าสร้างบ้านนกให้นกแอ่นเขาอยู่อย่างมีความสุขปลอดภัย แล้วก็เราเองก็มีความสุขนะ สำหรับ EP ยี่สิบเจ็ด ศัตรูนกนางแอ่นอันดับที่สามตุ๊กแกเนี่ยนะครับ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือว่าสนใจอุปกรณ์ป้องกันศัตรูนกแอ่นก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับช่องอาจารย์โหม่งครูแอร์นะครับ ผมจะแปะ ลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ สนใจก็เข้ามาติดต่อถามพูดคุยกันได้ นะครับ แล้วก็ที่ใช้ไปแล้วก็ขอบคุณลูกศิษย์มากนะที่เอาไปใช้แล้วเห็นผลเลย นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเป็นประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์นะ นะกดเป็นกำลังใจให้ผมกับครูแอร์ด้วยสำหรับคลิปหน้าศัตรูอ่า EP ยี่สิบแปด เป็นศัตรูชนิดไหนก็เดี๋ยวมาติดตามกันได้นะครับสำหรับ อี พี นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย